สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ในวันนี้เราจะใช้ไพ่ deck นี้ในการทำ Random เขานำเรื่องราวของคุณไปปรึกษาหมอดูว่าคุณใช่เนื้อคู่เขาหรือเธอหรือเปล่า เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเราให้ไพ่ deck นี้ช่วยสื่อพลังงาน เพื่อบอกให้เรารับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของ ของเขาคนนั้นมา ขอดูพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นก่อนเลยค่ะ ดูไพ่ของบุคคลเหล่านั้นเลยนะคะ ที่นำเรื่องของคุณ อาจจะรู้วันเดือนปีเกิดคุณหรือไม่รู้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นฟีลแค่พูดคุยปรึกษาขอคำปรึกษาก็ได้ ให้ไพ่ช่วยบอกเราให้หายให้คลายความสงสัย ตามหัวข้อแรนดอมเลยค่ะ มา ขอดูพลังงานคนคนนั้นเลยค่ะ อืม เดี๋ยวขออีกสัก อืม <laughs> เอ๊ยยังไง คือยังไงคะไพ่อยากออกเหรอ ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้ออกนะคะ ใจเย็นๆนะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาถึงความเครียด คนคนนี้ค่อนข้างเครียดมากนะช่วงนี้ ไม่ได้นำเฉพาะเรื่องของคุณไปปรึกษาผู้รู้นะ เอาเรื่องส่วนตัวของตัวเองเลย คือ คือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนคนนี้นะเวลาเนี้ยค่อนข้างเหมือนกับเป็นคนที่โดนปัญหาล้อมกรอบ คนคนนี้น่าจะเจอปัญหารอบด้านนะเวลานี้นะคะ ขึ้นพลังงานชาวธาตุลม เป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุน้ำ คนคนนี้ชอบการเดินทาง เป็นคนใจเย็น บุคลิกดี ดู friendly มีเสน่ห์ ค่อนไปทางเจ้าชู้เลยนะคะ พลังงานสี่ถ้วย เป็นคนเจ้าชู้ที่ช่างเลือก อืม ไปปรึกษา เพราะตัวเองไปเตาะไว้หลายคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เตาะไว้หลายคน เป็นฟีลรถไฟชนกันน่ะ พลังงานแปดไม้ เป็นชาวธาตุไฟได้ เป็นคนเก่งนะ พูดจาดี ดูน่าเชื่อถือ คำพูดคำจาดูดีสุภาพ เป็นผู้หญิงก็พูดจาดูอ่อนหวาน มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ย คือดูเป็นคนที่บุคลิกดี สามถ้วย เป็นคนที่ สายหน้าที่การงานอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ นักขาย เซลแมน นักการตลาด นักวิชาการอะไรได้หมด งานที่ต้องดีลกับคนเยอะๆ งานที่ต้อง คนคนนี้ชอบปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ชอบ hang out ถ้ามีเวลาพบปะเจอเจอเพื่อนฝูงตัวเองอะไรใดๆอย่างเงี้ย เป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะทั้งในโซเชียลแล้วก็ชีวิตจริง เป็นคนวันพุธได้ ขึ้น The Magicians โอ้คนคนนี้ไม่ต้องปรึกษาหมอดูเลยถ้าขึ้นไพ่ใบเนี้ย คนคนนี้แหละดูให้ตัวเองแล้วก็ดูของคุณด้วย พลังงานชัดเลยค่ะ คนคนนี้มีเซนส์มาก คนคนนี้อ่านคนออก พลังงาน The Magician ได้ทั้งพุธกลางวันกลางคืนได้หมดนะคะ คนคนนี้เซนส์แรงมาก สายอาชีพทำได้หมดเลย เท่าที่คนคนนี้สนใจ เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ได้ คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เก่งมากๆต้องยอมรับ เป็นคนที่ถ้าถ้าได้ตั้งใจ เป็น feel ของคนที่จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยอะไรง่ายๆด้วย ถ้าได้ตั้งใจโฟกัสแล้ว อืม <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ น่าจะดีลกับคนหลากหลาย แล้วก็เป็นคนที่มีสังคมกว้าง อืม เป็นชาวราศีพิจิกได้ เป็นคนที่ทั้งเซนส์แรง เซนส์แม่น เซนส์เป๊ะ อ่านคนออกดูคนเป็นฉลาดพูดจาดี สติปัญญาดี แล้วก็ดวงแข็ง เหมือนกับว่าชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างแคล้วคลาด โอ้โห ชัดเลย เป็นคนที่สายอาชีพนะคะ ที่เด่นๆนะ คนคนนี้ทำงานในด้านเกี่ยวกับความเป็นความตายทุกรูปแบบ เป็น feel ขายประกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์ เอ่อ ก๊าซพลังงาน น้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นคนที่ชีวิตเจอเรื่องหนักมาเยอะ เจอเรื่องแย่มาเยอะ แล้วก็แคล้วคลาด เหมือนกับว่าคนอื่นไม่รอดแต่คนคนนี้รอดอะ รอดแบบปาฏิหาริย์อะ คนคนนี้ไม่ต้องไปปรึกษาใครเลย คนคนนี้แหละดูพลังงานของคุณแล้วก็เขาดูประกบกันเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่เพิ่มแต่ขออธิบายความหมายไพ่ใบนี้ให้ก่อน คนคนนี้ดูดวงเป็นค่ะ ใช้คำนี้เลย แต่คนคนนี้จะบอกให้คนอื่นๆรับรู้หรือไม่เนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่คนคนนี้สามารถที่จะวิเคราะห์คนได้เบื้องต้น ดูโหงวเฮ้ง ดูอะไรอย่างเงี้ยได้คร่าวๆเลย แล้วยิ่งถ้าคนคนนี้สนใจในด้านศาสตร์ ศาสตร์ของโหราศาสตร์อะไปไกล เป็นคนที่ฉลาดแบบมีปฏิภาณไหวพริบ เป็นคนที่เล่นแร่แปรธาตุเก่ง เป็นคนที่ จับความรู้สึกคนอื่นเก่ง บางทีก็ชอบเล่นเกม ด้วยความที่ตัวเอง พราว บางทีก็ชอบเป็น feel ของคนที่ชอบใช้การวิเคราะห์คนในเชิงจิตวิทยา คนคนนี้อาจจะไม่ได้เรียนสายตรง แต่ด้วยพรสวรรค์ที่คนคนนี้มี พลังงาน The Magician เนี่ยคือคนที่สามารถเรียนรู้เป็น feel นักวิชาการนะคะ เรียนรู้ได้ทุกศาสตร์ที่อยากรู้ เท่าที่คนคนนี้อยากจะรู้เลย พลังงานยิ่งคนคนนี้เรียนยิ่งรู้เยอะ เป็น feel ของคนยิ่งเรียนมากรู้มาก สั่งสมความรู้และประสบการณ์จากทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัว ประสบการณ์ชีวิตจริง ประสบการณ์ในตำราทฤษฎีอะไรต่างๆได้หมด แล้วสามารถเอามาประยุกต์เล่นแร่แปรธาตุได้ เป็นคนที่เก่งมากนะ คนที่อยากรู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่หรือเปล่าเนี่ย คุณค่อนข้างเจอคนที่ คาดเดายาก จับทิศทางยาก แต่คุณทำให้ The Magician เนี่ยอยากรู้ถึง พื้นดวงของคุณ อยากรู้ถึงความเป็นตัวตนของคุณได้ แสดงว่าคุณก็ต้องมีพลังงานอะไรที่ต้องไปดึงดูดพลังงานของคนคนนี้มากเช่นกัน ฉะนั้นตอนแรก เอ่อ หมอการว่าจะไม่เปิดไพ่ของคุณนะ แต่ดูหน้าไพ่ของคนที่เอาเรื่องคุณไปปรึกษาหมอดูเนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนอะ คนคนนี้แหละดูเองเลย ไม่ต้องปรึกษาใครเลยเพราะไพ่ใบนี้ขึ้น หมอการก็เลยคิดว่าจะเปิดไพ่ของคุณด้วย เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่ของคุณก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ดูประกบกันไปกับพลังงานของคนคนนี้ไปพร้อมๆกัน เป็นคนวันพุธแน่ๆ เป็นวันอื่นได้ไหมได้ค่ะ เป็นวันอื่นก็ได้ แต่มั่นใจว่าคนคนนี้น่าจะเกิดวันพุธ วันอื่นก็ได้นะคะ สามารถมีพลังงาน Magician ได้นะ แต่ยิ่งถ้าคนคนนี้เป็นวันพุธด้วยเนี่ย โอ้โห คูณสองค่ะ ทั้ง Death ทั้ง Magician เป็นคนที่ตาดุนะ คนคนนี้ตามหน้าไพ่ Queen of Swords เป็นคนที่สามารถใช้คำพูดเชื่อเฉือนคนอื่นได้เลย พูดให้คนดีใจก็ได้ พูดให้คนทุกข์ใจก็ได้ มา ขอดูไพ่ของคุณด้วยนะคะ ดูซิพวกคุณมีความเป็นคู่กันไหม คุณขึ้นพลังงานหนึ่งไม้ คุณอ่อนกว่าคนคนนี้หรือเปล่าเอ่ย ตามหน้าไพ่ ถ้าดูดีๆนึกว่าเป็นไพ่เพจ หนึ่งไม้คุณเป็นคนธาตุไฟ คุณเป็นชาวธาตุไฟที่ค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องของงานและการเรียน พลังงาน Four of Four of Fire อืม ในอดีตพวกคุณเป็นคู่กันหรือเปล่าเนี่ย เป็นไปได้นะคะ พลังงานสี่ไม้เนี่ย พวกคุณเคยมีโมเมนต์ดีๆ บางท่านก็มีพิธีแต่งงานกันเลย พวกคุณเคยเป็นคู่กัน เคย ใช้คำว่าเคย Fire of Earth อืม ณ เวลานี้มันไม่มีแล้ว ปัจจุบันคือมันจบสิ้น ถอนรากถอนโคน สถานะเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนโยกย้าย จบสิ้น คุณเป็นคนใจร้อนนะ คุณมีพลังงานธาตุไฟ ธาตุลมในตัว ธาตุดินอีก โอ้โห คุณรู้สึกแย่กับอะไรมา โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึก Page of Earth คุณน่าจะอ่อนวัยกว่าคนคนนี้นะคะ Page of Earth คุณเป็นคนฉลาด คิดอ่านในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้วก็โฟกัสกับหน้าที่การงาน คุณเป็นชาววันพฤหัสได้ พลังงาน Wheel of Fortune ขึ้นที่คุณไม่บังเอิญแล้วค่ะ คุณกับคนคนนี้มีพลังงานของความเป็นคู่กัน ไพ่มันขึ้น Wheel of Fortune ที่คุณกับคนคนนี้ต้องมาเจอเจอแล้วก็มีกันและกันในชีวิตเนี่ย ไม่ใช่เหตุบังเอิญอะไรทั้งสิ้น มันเป็นเพราะโชคชะตา ดึงมาให้เจอกัน ดึงมาให้รู้จักกัน ดึงมาให้รักกัน แล้วก็ดึงมาให้เกลียดกันในบางท่าน อาจจะถึงขั้นเกลียดทะเลาะเบาะแว้งตัดขาด เป็นฟีลของคนที่ไม่มองหน้ากันเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางท่านเนี่ย ไพ่ของคุณขึ้นอย่างเงี้ย คุณดูไพ่คุณสิ เหลือแต่ตอค่ะ จะให้วิเคราะห์ยังไงอะ ขออนุญาตนะคะ พูดตามไพ่นะ เนี่ย ความรู้สึกคุณมันเป็นแบบนี้เลย กับคนคนนี้ แสดงว่าคนคนนี้ทำให้คุณเสียใจผิดหวังขั้นสุด คุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับคนคนนี้เลย เหลือ เหลือแค่ตอ เหลือแค่ตอเท่านั้น ลำต้นกิ่งใบถูกตัดทำลายไปหมด ดวงใจของคุณพังไปหมด พลังงานโอ้ ค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่ไพ่เด็กนี้ค่อนข้างสื่อชัดเลยนะคะ คุณพระ คุณดิ่งมากเลยนะ คุณเป็นชาวราศีมีนได้ ความรู้สึกของคุณน่ะ เวลานึกถึงคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ยิ่งตกกลางคืนคุณก็รู้สึก บางทีคุณ คุณรู้สึกได้ ถามว่าคุณคิดไปเองไหม ไม่ คนคนนี้ก็คิดถึงคุณเหมือนกัน รู้สึกถึงคุณส่งมาสื่อมา The Magician ในเซนส์แรง The Moon ก็แรง คุณน่าจะชอบในด้านโหราศาสตร์ พวกคุณเนี่ย สื่อถึงกันได้ทางความรู้สึก มีญาณ คุณก็อ่านคนออกนะ ถ้าคุณศึกษาในด้านของโหราศาสตร์เนี่ย คุณไปได้ดีเลยนะคะ แต่ว่า The Moon เด็กนี้ค่อนข้างดิ่ง แสดงว่าอารมณ์คุณช่วงนี้ค่อนข้างดิ่ง คุณรู้สึกไหม ว่า ว่าบางทีคุณก็รู้สึกแปลกๆ ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ คนคนนี้แหละส่งมา คนคนนี้พยายามทำให้คุณคิดถึง พยายามทำให้คุณรู้สึกยังนึกถึงเขาหรือเธออยู่เรื่อยๆ คนคนนี้พยายามวนเวียนในด้านของความรู้สึก ไม่ ไม่หายไปจากไหน ถึงพวกคุณจะอยู่กันคนละซีกโลกก็ตามนะ แต่คนคนนี้พยายามจะส่งความรู้สึกมา แล้วคุณก็สัมผัสได้ คุณรับรู้ได้ โดยเฉพาะเวลากลางคืน พลังงานนะคะ ไม่บังเอิญนะ พวกคุณมีความเป็นคู่กันค่ะ เพราะในอดีตพวกคุณก็เป็นคู่กัน จะอดีต ผู้อ่านมองว่าแค่อดีต อดีตภพนี้นะ ไม่ต้องถึงอดีตชาตินะคะ เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้น เราอยู่กับปัจจุบันของเรา เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้นห้าเหรียญเนี่ย ความรู้สึกคุณมัน คุณถูกทำลายความรู้สึกไป จนไม่เหลือชิ้นดี เหลือแค่ตอ คุณเป็นคนที่โดนทำลายความรู้สึก พลังงาน น่าจะเป็น feel คนเก่าที่มีประเด็นกัน จบกันแบบเจ็บๆอะค่ะ ทางโน้นขึ้น Death คุณขึ้น The Moon โอ้โห ไพ่พวกคุณ dark พอกันเลย ไพ่พวกคุณ dark ไม่ต่างกันเลย ตอนนี้คุณกับคนคนนั้นความรู้สึกดิ่งพอกัน ขอดูไพ่คุณเพิ่มค่ะ เดี๋ยวอีกสามใบ อืม คุณขึ้นหกไม้ คุณทำงานประจำ รัฐวิสาหกิจรับราชการได้นะคะ หน้าที่การงานคุณดีนะ โอ้โห หกไม้ เจ็ดไม้ อืม คุณเป็นคนดุนะเนี่ย ดูหน้าไพ่สิ คุณจ้องเขม็งเลย คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อให้ชีวิตคุณจะเจออุปสรรคมากแค่ไหนคุณก็ไม่กลัว คุณเป็นคนรักความยุติธรรม justice ขึ้นที่คุณใบสุดท้าย คุณเป็นชาวราศีตุล อืม เข้าใจละ เป็นไปได้นะคะว่าในอดีต คุณอาจจะถูกให้ตกไปอยู่ใน โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ได้นะ ในสถานะที่คุณไม่โอเคอะ คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าคนคนนี้ คือก่อนหน้านั้นน่ะ คนคนนี้อาจจะ present ตัวเองว่าโสด หรือไม่เปิดเผยในด้านของสถานะ แล้วคุณก็ไม่ได้ถาม หรืออะไรก็ตามอ่ะ หรือเป็น feel ของการที่สมัครใจจะคบกัน แต่พอมัน คือมันมีเรื่องของเวลา แล้วมันมีความผูกพัน ตอนแรกคุณก็อาจจะ อาจจะรับได้ หรือไม่งั้นก็คุณก็อาจจะไปจับได้ทีหลัง ไปสืบรู้ทีหลังก็ได้ พลังงาน แล้วด้วยความที่คุณเป็น justice คุณเป็นคนที่เลือกใช้ชีวิตบนความถูกต้อง ปัจจุบันคุณเลือกความถูกต้อง หรือคนคนนี้ไม่เคยให้ความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องกับคุณเลย คนคนนี้อาจจะทำให้คุณตกไปอยู่ในสถานะของมือที่สาม โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าไพ่คุณขึ้นเดอะมูนอย่างเงี้ย คุณดิ่งมาก คุณดำเลยเนี่ย ความรู้สึกคุณนะ หมายถึงความรู้สึกนะคะ บางท่านก็อาจถึงขั้นเป็นซึมเศร้าได้ แต่หายนะคะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะ เพราะว่าไพ่ประกบคุณดี มันเหมือนกับจังหวะชีวิตคุณอะมันมีช่วงที่มันดิ่ง เป็นทุกคนค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคุณไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวจะว่า เอ้ย ฉันไม่ได้เป็น ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึก บางท่านก็เป็นแต่ไม่ได้ถึงขั้นไปหาคุณหมอ เพราะด้วยความที่คุณมีสติอะ คุณมี Wheel of Fortune อยู่กับตัวเนี่ย สิ่งดีๆ โชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำตัวคุณน่ะ ท่านปกป้องคุณอยู่แล้ว เพียงแค่ว่ามันเป็นช่วงวิบากกรรมที่คุณต้องรับ อย่างที่บอกอะ ถ้าคุณบังเอิญไปยุ่งกับคนที่เขาไม่โสด ไม่มี คือ คือคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตนะ คุณอาจจะไม่รู้ อาจจะถูกปกปิด ปิดบัง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย คุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย คุณอยู่บนความถูกต้อง เนี่ยไพ่ Justice ขึ้นที่คุณ คุณตัดจบ คุณออกมาจากชีวิตของคนคนนี้แล้ว คุณตัดเนี่ยไพ่คุณขึ้นห้าเหรียญเนี่ย เหลือแต่ตอเนี่ยมันชัดมากเนี่ย คุณออกมาแล้ว แต่ในอดีตคุณไม่รู้ไง คุณไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่บางเคสบางท่านก็อาจจะรู้ แต่ด้วยความที่อาจจะมีเหตุผลหรืออะไรก็ตามบริบทในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน อันนี้หมอการจะไม่ลงดีเทล เพราะว่ามันเป็นดวงรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว จะพูดกว้างๆ ฉะนั้นเราต้องข้ามประเด็นไป ในเรื่องอดีตคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นคุณก็ยอมรับ แล้วคุณก็เลือกที่จะมา action ในเรื่องของหน้าที่การงาน พลังงานของคุณเนี่ย แล้วงานคุณเหมือนจะไปได้ดีด้วยนะ work คุณไปข้างหน้าแล้วค่ะ คุณเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะใส่ใจ take care สนใจแต่คนคนนี้มาก จนลืมละเลยปล่อยปละ ในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย feel แบบห่วงคนอื่นไม่ห่วงตัวเอง แต่ตอนนี้ไม่แล้ว คุณเป็นคนใหม่เวอร์ชันใหม่ พลังงานในตัวคุณตอนนี้ค่อนข้างดีนะคะ ถามว่าคนคนนี้เอาเรื่องคุณไปปรึกษาหมอดู ใช่เนื้อคู่หรือเปล่า ปรึกษาตัวของเขาหรือเธอเองค่ะ เพราะว่าพวกคุณอ่ะมี sense มี sense พอกัน ถ้าคุณชอบโหราศาสตร์เนี่ย คุณก็เป็นได้นะ ไพ่คุณขึ้น The Moon เนี่ย ถ้าคุณเรียนคุณก็ทำได้ คุณก็อ่านคนออกได้ ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณน่าจะมี sense เหมือนกัน ไม่มากก็น้อย คนคนนี้เอาดวงคุณไปดู ไปดูแล้วก็ไพ่ขึ้นเช่นใด ถ้าตามหน้าไพ่ของทั้งคุณแล้วก็ของคนคนนี้ก็คือว่าใช่ พวกคุณมีความเป็นคู่กันสูง แต่เป็นคู่แบบไหนอะ เป็นคู่แบบทั้งรัก ทั้งเกลียดอะค่ะ พลังงานมันมีทั้งความสมหวังแล้วก็ความผิดหวัง เป็น feel คู่กรรมใช้คำนี้ได้ ณ เวลานี้พวกคุณมีเอ่อวิถีทางแล้วก็แนวทางในการดำเนินชีวิตไปคนละเส้นและ คุณก็ไปข้างหน้าของคุณ เพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้น Ace of Fire เอ่อ Ace of Fire อ่ะ <laughs> ขออภัยนะคะ คือ คือไพ่แต่ละ deck เนี่ย ภาษาของธาตุมันจะเรียกไม่เหมือนกัน แล้วผู้อ่านมีไพ่หลาย deck บางทีก็งงต้องขออภัยจริงๆ ก็คือหนึ่งไม้นะคะ คือตอนเนี้ยคุณคุณอยู่กับความถูกต้อง บางเคสบางท่านอาจจะไม่มีใครเลยนะเวลานี้ เลือกที่จะอยู่ชิลๆโสดๆของตัวเอง แต่รู้สึกมีความสุขมากมายกว่าตอนที่มีคู่ รู้อย่างนี้อยู่โสดตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย พลังงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณมันมัน balance อะมันสมดุล พลังงาน justice ใบนี้คือความสมดุล ในอดีตคุณอาจจะหาจุดตรงนี้ตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้เวลานี้คุณหาได้ละ คุณเจอละ คุณโล่ง คุณโปร่ง ผิดกับพลังงานตอนที่คุณมีคนคนนี้ในชีวิตมาก คุณทำให้คนคนนี้เครียดถึงขั้นต้องเอาดวงคุณไปเช็คได้ แล้วคนที่เช็คก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ตัวของเขาคนนั้นเองล่ะค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นแหละ ที่เป็นคนเช็คดวงคุณเอง ไพ่ใบนี้มันขึ้นมันชัดเลยอะ มันชัดมากว่าคนคนนี้แหละ เช็คเอง แล้วเขาก็ได้คำตอบว่าคุณอะเป็นคู่ เป็นคู่กรรม จะต้องมามีเหตุ จะต้องมามารักแล้วก็มาผิดใจกัน มาตัดความสัมพันธ์กัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้วนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไพ่ Wheel of Fortune นี่คือไพ่กงล้อของโชคชะตา มันจะหมุนวนไปเรื่อยๆ จะไม่หยุดที่จุดไหนนะคะ มันเหมือนจังหวะชีวิตคนเราอ่ะ มีขึ้นมีลง มันจะเป็น feel อย่างนั้นนะถ้าตามหน้าไพ่ก็คือวงกลมก็ต้องหมุนไปอย่างนี้ พวกคุณจากกันตอนนี้ แต่พวกคุณจะมีโอกาสได้เจอได้เจอกันอีกครั้ง คนคนนี้ภาวนา ขอให้ไพ่ Wheel of Fortune อ่ะหมุนมาให้คุณกับเขามาเจอกันโดยเร็ววัน คนคนนี้ภาวนามาก เป็น feel ของคนที่คาดหวังเลยค่ะ ถามว่าคุณรับรู้ได้ไหม คุณรู้ คุณรับรู้ได้ แต่คุณไม่แสดงออก แล้วคุณก็ คุณก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ณ เวลานี้ชีวิตคุณ happy แล้ว คุณค่อนข้างโล่ง หน้าไพ่คุณมันเคลียร์มาก หน้าไพ่คุณดูสว่างสดใส ดูมีออร่าผิดกับตอนที่มีคนคนนี้ในชีวิตมากมาย คนคนนี้ยังเฝ้าหวังนะ ด้วยความที่คนคนนี้เช็คแล้วคุณเป็นคู่ แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้เจอคนคนนี้ด้วย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งค่ะ มันจะต้องมีเหตุให้พวกคุณได้เจอกัน อาจจะเป็น feel ของคนที่บังเอิญไปเจอกันในห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็น feel ของคนที่บังเอิญไปเจอกันในร้านอาหาร อย่างนี้ก็ได้ ความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะ ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็การที่เราจะต้องมาเจอมาเจอใครมาสุขมาทุกข์มารักมาเกลียดใครเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมันเป็นผลของวิบากที่เราเคยทำกันไว้ทั้งสิ้น ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ random นี้ เขานั่นแหละค่ะ เป็นคนเช็คเอง ไม่ต้องไปพึ่งใครเลย ด้วยความที่คนคนนี้มีความรู้ในด้านของโหราศาสตร์ด้วย พลังงานนะ คุณอาจจะไม่รู้นะว่าคนคนนี้เช็คดวงเป็น หรือคุณอาจจะรู้ก็ได้ พลังงาน ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์หรือผู้อ่านไพ่ได้มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอบุญรักษาขอพระคุ้มครองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ